อัปเดตทุกข่าวสารกับรายการที่นี่กองทัพบก จากอิทธิพลพายุโซนร้อนโนอึลที่ส่งผลกระทบทำให้ฝนตกหนัก เกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา กองทัพบกได้ส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ ไม่เพียงแค่นั้นครับ กองทัพบกยังมีความห่วงใยต่อน้องชายคนเล็ก ครอบครัวทหารใหม่ และทหารกองประจำการที่อาจประสบภัยพิบัติพายุโซนร้อนโนอึล จึงได้กำชับหน่วยทหารทั่วประเทศตรวจสอบดูแล ให้ทหารใหม่ได้ติดต่อกับครอบครัว เพื่อสอบถามสถานภาพความเป็นอยู่ รวมถึงผลกระทบที่เกิดจากอิทธิพลพายุโซนร้อนโนอึล พร้อมแจ้งให้ครูฝึก หรือผู้บังคับบัญชาได้รับทราบ หากได้รับความเดือดร้อน หน่วยทหารในพื้นที่จะเข้าไปดูแลและประสานความช่วยเหลือกับครอบครัวทหารกองประจำการทันที เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในขั้นต้น และคลายความกังวลให้กับน้องๆทหารใหม่ รวมถึงเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยของกองทัพบกที่มีต่อกำลังพล และให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ร่วมมือร่วมใจก้าวไปกับกองทัพบก